หน่อยเดินโชว์หน่อย เฮ้ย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  เดินโชว์หน่อยสิ
ไอ้อ้วน
เริ่มปั่นป่วนแล้วโอ้โอ้เริ่มปั่นป่วนแล้วครับ เฮ้ยลื่นลื่นลื่น เอาลื่นลื่นลื่น เผือกเผือกเผือก เผือก
พุ่นพุ่นพุ่นกระโดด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 
เผือก เฮ้ยเฮ้ย
กระโดดแล้วกระโดดนี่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 กระโดดแล้วกระโดดดุ้ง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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยออกได้หรือเปล่ายายออกได้หรือเปล่าตรงนั้นน่ะ ออกได้ไหม
กระโดดเนี่ยตอนนี้นี่กระโดดแล้วไป
ไหน
กระดุ้งกระดุ้ง กระดุ้งอ่ะกระโดดไปกับเพื่อนแล้วอันนี้นอน
ไหน นี่ทำงานแล้วทำงานแล้วไปไหน
แล้วหนูก็มาอยู่แค่ซอกเนี้ย
นอนอันนั้นขี้เศร้าจังไปนอนอีกแล้วเนี่ย
เอามา
เอ้ยยายเล็กอย่าทำอย่างนี้ยายเล็ก
<laughs> ไปโน่นไปโน่นไป
จะนอนกระต่ายจะนอนยายเล็ก
ขี้เศร้ากระดอกกระเดือ ไปไปแล้วปุ๊บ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 
อันนี้เดินยังไม่ไวเท่าเพื่อนเลย
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บนอนทำพุ่นมันทำไปเบิงไป จะทาน้อยให้จะกุยแหละพุ่นเอาอันนั้นเอา
ทำงานแล้วเหรอฮะ ทำงานแล้วเหรอ ฮะ ทำงานแล้วเหรอ เอ้ยไปไหน
กัดกัดกัดเสา
ไปไหน ไปไหน
กัดเลย
ตันทางไว้บ่ให้ออก เฮ้ยเอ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 ้ย เฮ้ยไดโนเสาร์น้อยเอ้ยเอ้ย
ทำไมหนูไม่เดินลูก หิวปะ กินนมแม่ไหม
เนี่ยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ไอ้ตัวเด็ก เอาจับหัวปฏินอน จับหัวปฏินอนนะเดินมา
น้อย น้อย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 นอนเอง รุดแล้วทางคุณ รุดแล้วคุณ
เผือกเผือกทำอะไร เผือก ดุดเข้าไปนอนในแจนั่นแหละ เอานอนแล้วบ่อันนี้ฮะนอนแล้วจีเอานอนนอนแล้วจีเอานอนแล้วจี เอาไปอยู่กับเพื่อนไหม ไปอยู่กับเพื่อน ไอ้กบน้อย
อันนี้นอนก็ตื่น
เฮ้ย ตัวเล็กตื่น อันนี้เพิ่นที่ลอดกว่าโมนะทุกคนลอดกว่าโมแบบคนหากระโปรง เพื่อนเขาไปถึงไหนแล้ว เอ้า ฝันร้ายเหรอเอ้าเอ้าเอ้า เสียงอะไรยาย เดี๋ยวจะลองทำตาม
นอน
ตื่น
ซ้อมตายเดี๋ยวนอนเนี่ย
มาให้น้องนอนให้น้องนอน น้องนอนค่ะ นอนนอนตะกร้าเด้อ นอนตะกร้าเด้อ เอานอนไปสิ มื่นตาเลย มื่นตากับมื่นน้ำหลังหมูเลยอันนี้นะ
เรื่องมือหากินหิวนมเลยไปจักวัง แทะแล้วเดียวแทะแล้วแทะแล้ว
อ้าวหาอะไรกันอ่ะหาอะไรกัน หาอะไรกันเนอะ หาอะไรกัน เผือก ไปใส่ไปใส่ไปใส่ ไปใส่ ยายมีรูหรือเปล่าตรงข้างหลังเนี่ย มีรูไหม มันจะเข้าไปแล้วนะ
ก็ตันไว้ จะให้มันไป
ไม่ต้องไปลูกยายเล็กไม่ไป นี่คือเผือกนะครับ หนูเผือกนะครับ เอามาเล่นนี่มาเล่นนี่ มาเล่นนี่มาเล่นนี่เอ้ยโอ้ยสดิ้งสดิ้ง โอ้ยสดิ้งมากเลย อย่าทำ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 เขาอย่าทำอย่าทำ อย่าทำอย่าทำ อ้าวสนุกใหญ่แล้วยาย ปล่อยผมเดี๋ยวนี้ยาย ปล่อยเดี๋ยวนี้ เมื่อนี้รัดยังอยู่กับเด็กๆเลยนะทุกคน ตายแท้แล้วไม่ได้ใหญ่เลย มันจะบ่ได้ใหญ่แล้ว ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยเดี๋ยวนี้คนจะนอน กระต่ายจะนอน เอ้ยมาลูกมาไปเล่นกับยายเล็ก อย่าทำหน้ายายห่วย ห่วย ห่วย กัดมือซะเลยกัดมือเลย
นอนลูกนอนนอนเออกลับนอนแล้วเด้อยายกลับนอนแล้วนะคะ ก็ไม่นอนก็นอนได้
ลูบหัวก็เคลิ้ม พอ
จะนอนก็ได้นอน
อ้าวทางนี้เขานอนกันแล้วนะนี่นี่นี่เอา
นี่เพื่อนน้องเพื่อน นอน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  ให้นอนแล้ว
อย่าให้ได้วิ่งนะยายอย่าให้ได้วิ่งนะ นอนแล้วเหรอ โอ้นอนแล้วนอนแล้ว bye bye โบกมือ bye bye เอาหลับซะแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
รับแล้ว
อันนี้ได้ใส่ยังสิไปใส่
อีกตัวหนึงก็เหยียดละใส่อีตัวน้อยอีสัน
หืม สิไปใส่หืมสิไปใส่ อิหยังล่ะหมดกัดบ่ มดกัดหนูหรือเปล่ามดกัดหนูเปล่าน้อง น้อง น้อง น้อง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  ไปใส่ ตั้งนั้นก็เรียกกันไก่เจ็ดนี่เนี่ย ไปใส่ไปใส่ ไปใส่ อันนี้ก็โอ้ยเนาะทานอนเนาะ เพือกเผือกกา เผือก ยังกินบ่ทันเป็นตอนนี้ทุกคนยังกินนม ยังกินนมนะตอนนี้
บ่ทันเอาไปให้แม่มันกินน้ำ
นี่ ยังกินผักกินหญ้าบ่ทันเป็นดอกกินอาหารบ่ทันเป็นเนาะ
นั่นน่ะกดละกดละ
เออ ทำงานแล้วนะทำงานแล้วนะยายออกนอนแล้ว เฮ้ยอย่ามุดเข้าไปนะน้อง น้องอย่ามุดเข้าไปนะน้อง อันนี้นอนเฉยนะ ลุกมาย่างมึงแล้วนี่นอนรับเฉย เอ้า ตื่นแล้วเหรอ ตื่นมามานอนสุก หารูเหรอลูก โอ้ยเนาะ
นอนกับยายนะ
คนมานอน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  นอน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  นอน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 จะนอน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  เอาเผือกจะไปไหนละเผือก เผือก เผือกมานี่แล้ว เผือกมานี่แล้ว
ก็กล้าลง ไม่กล้าลงเหรอ ไม่กล้าลงเหรอ
ควรอะไรเนี่ยควรอะไร
ไม่กล้าลง
หารูแล้วหารูแล้วน่าจะมีดินให้มันควัดเนาะ
ซื้อทรายมาไว้ให้มัน
อุ้ยสิดูเก็บบ่เนี่ยเอาหายเลย
เดี๋ยวไปซื้อทรายมาสักกระสอบหนึ่งนะแม่
เผือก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 
ใส่กะละมังไว้ให้มันขุด
เผือกเผือกเผือก
ใช่ไหมลูก
ดีเหรอยาย
อืม ซื้อทรายไว้ให้หนูขุดเล่นไหม เอาไหม
<laughs> ยายบอกไปซื้อทรายมาให้มันขุดเล่นดีไหมดีหรือเปล่าอ่ะยายเล็กมันก็ดีอยู่นะแต่น้องออมเนี่ยมันจะไม่ดีมันจะเป็นคนเก็บ ตุ้มตุ้มปูตุ้มปูปูปู เพื่อนคลายเหงานะทุกคนนี่คือเพื่อนคลายเหงาตอนนี้กำลังหัดเดินกันต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเนาะ จักหน่อยอย่างไว้ไว้ไว้นี่จักสิเป็นจังได ยังบ่ทันหูชะตากรรม <laughs> กำลังตอนนี้กำลังหัดกัน หัดย่างกันสนั่นนะ เอาเผือกคือเห็ดเด็กสัตว์ละเผือก น้องเล็กน้องเล็กตื่นแล้วเหรอน้องเล็กตื่นแล้วเหรอออกมาอยู่กับเพื่อนเร็ว อันนี้คนเกิดน้ำล้างหมูนะทุกคนแต่ก่อนนี้ท้องแบบว่า เห็นลำไส้อะ เป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าเพื่อน เป็นไดโนเสาร์เหรอเนี่ยเป็นไดโนเสาร์เหรอเดินเหมือนไดโนเสาร์เลย เห็นไหมเดินเหมือนไดโนเสาร์เลย เดินเหมือนไดโนเสาร์เลยไหนเดินให้ดูหน่อย ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อะไรเนี่ย หืม เผือกเผือก ทีแรกก็เหมือนเป็นสีขาวนะตอนนี้เหมือนสีเทาๆนะพี่ เป็นสีเทาอ่ะทุกคนอันนี้เป็นสีเทา ตัวผู้หรือตัวแม่เนี่ยบ่ฮู้เห็นเบิ่งบ่ออก ไปใส่ที่ไปใส่ ไปใส่ มันออกบ่ได้ มันจะมุดออกได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ตันไว้กัน กลัวน้องออกไป <laughs> ตันประตูไว้ทุกคน มานี่มานี่เดินมานี่มา มานี่มานี่ มานี่เร็ว เฮ้ยเข้าไม่ได้รู้แล้วนะโอ้ย โอ้ย จะมันยางดู เอาเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ เผือกกำลังเดินนะครับเอานอนอยู่กับน้องนอนอยู่กับน้อง เอาไปนอนกับพี่ไปนอนกับพี่ บายบายนะทุกคน ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชม น้องๆนะคะ นี่คือน้องน้อยนะคะ <laughs> คือตอนนี้นะ มีเพื่อนเป็นกระต่ายแล้วนี่ เพื่อนคลายเหงาเป็นกระต่ายแล้วนี่ ใช่ไหม ตอนนี้ยังกินไม่เป็นนะ พอกินเป็นนี่จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายหน่อยเร็ว มนุษย์ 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 จะยุ่งเลยไหมมนุษย์ บายบาย บายบาย <laughs> ดูหน้าเหมือนหนูมากเลย หน้ามูทู่เหมือนหนูเลย หน้ามูทู่เหมือนหนูเลย น่ารักไหม น่ารักขอหัวใจคนละดวงครับผม น่ารักไหม น่ารักขอหัวใจคนละดวงนะครับผม บ๊ายบายครับผม